ขอบคุณนะคะนะ ขอบคุณคุณแม่มาริสามากๆ นะคะ ที่เมตตาป้อนผลไม้คุณยายดาวเรือง 500 คะแนนนะคะ ผ่านช่องช้างน้องปุ๋ย ก็ขอให้คุณแม่มาริสาและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมใจดังปรารถนานะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณแม่มาริสาด้วยนะ ขอบคุณช่องช้างน้องปุ๋ยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ สองค่ะ สี่ หก แปด 10 ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะนะ ขอบคุณคุณแม่มาริสานะคะ ที่ท่านเข้ามานะคะ ก็นะเมตตาป้อนผลไม้คุณยายดาวเรือง 500 คะแนนผ่านช่องช้างน้องปุ๋ย ขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณยายก็ได้ทานผลไม้หวานๆ จากคุณแม่มาริสาแล้วนะคะ ก็คุณแม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่นะคะ วันนี้แวะเข้ามานะคะ ที่วันนี้เมตตาป้อนผลไม้คุณยาย ให้คุณยายได้ทานอิ่มท้องก่อนนอนนะคะ ขอบคุณคุณแม่มาริสาเป็นอย่างสูงค่ะนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณแม่มาริสาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะนะคะ ขอบคุณช่องช้างน้องปุ๋ยด้วยค่ะ ที่เป็นสะพานบุญให้ค่ะนะคะ